สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาดูคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งของ Template Function หรือ Function Template นะครับ ซึ่ง character นี้เขาเรียกว่า TemplateSpecialization หรือคุณจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Explicit Specialization แบบนี้ครับ ก็คือการอ่าก็คือเป็น template ลักษณะพิเศษ พิเศษยังไงครับ คือแบบนี้ครับ เรามาดูก่อนนะว่า อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชัน template ธรรมดา ทุกอย่างที่คุณผ่านมาก็จะใช้ template ตรงนี้หมดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็คือ special specialization ก็คือ specialist นะครับผม ไอตัวเนี้ยมันคล้ายๆกล้องที่เราประดิษฐ์ตอนประถมมัธยมแบบนี้ครับ อะไรที่เป็น general type เนี่ย มันก็จะผ่านมาตรงนี้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่ว่า ถ้าสมมติคุณบอกว่าให้อันใดอันนึงเป็น special เนี่ย มันจะมาใช้ template ตัวที่ สอง ก็คือ i definition อันใหม่ที่เราจะทำแล้วนะครับอ่าตัวนี้สมมุติว่าถ้าเป็น int เป็น double ใช่ไหม มันก็จะมาใช้ template ตัวนี้ แต่ว่าสมมุติคุณกำหนดให้ว่าเป็น array หรือว่า structure type เนี่ย ให้มันเป็น specialization ดังนั้น มันก็จะมาใช้ตรงนี้นะครับทำไมต้องมี specialization ด้วย สมมุติว่าคุณจะทำการแสดงผลใช่ไหมครับ ถ้าคุณทำการแสดงผลเนี่ย ไอแสดงผลแบบแบบแบบ basic type แบบ int float อะไรเนี้ย cout มันทำได้ แต่ว่าสมมุติแสดงผลเป็นแบบ structure type อย่างเงี้ย บางทีเราต้องการแสดงผลแค่บางอย่าง สอง อย่างของ member ของมันใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ต้องการแสดงผลทั้งหมด เราก็ต้องใช้ specialization แบบนี้ครับ แล้วเราก็จะมาทำการ define template ตรงนี้ใหม่ โอเคครับ เรามาดูโค้ดกันก่อนเลยเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นในเมื่อคุณเข้าใจภาพเรียบร้อยแล้ว ในที่นี้ผมต้องการก่อนอื่นนะครับ เรามาลบโค้ดทำโค้ดให้สะอาดกันก่อน ผมจะลบตรงนี้ออกหมดเลยนะครับ ก็คืออะไรที่เราไม่จำเป็นต้องการใช้ก็ลบออกซะ the greatest is ตัวนี้ก็ลบออกซะ แค่นี้นะครับผม ผมจะลองรันดู โปรแกรมนี้ทำงานนี้ครับ before swap แล้วก็ after swap ก็เป็น สิบเก้า สามสี่ แต่ after swap เนี่ย after swap อันนี้เรายังไม่ได้เรียกฟังก์ชัน swap ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ สิบเก้า ก็เป็น สิบเก้า เหมือนเดิม ดังนั้น after ดังนั้นเราก็ swap มันซะ s swap อะไรครับ swap x กับ y แล้วใน swap x กับ y เนี่ยผมก็อยากรู้ว่ามันใช้ template ตัวไหนใช่ไหมครับ ตรงนี้ถ้าเป็น template ธรรมดาก็คือเห็นไหมครับ swap x กับ y ผมจะลบตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือ template ของ array นี่ครับ เราไม่ต้องการใช้ละ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น template ของ array ตรงนี้นะครับผม เราไม่ต้องการใช้ตรงนี้เอาตรงนี้ลบนะครับ ก็คือไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็มีแค่นี้ คุณเข้าใจว่าตรงนี้คืออะไร ก็คือ pass แบบ reference นะครับผม แล้วตรงนี้ swap x y ผมก็จะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็ swap เรียบร้อยแล้ว แต่ในที่นี้เราจะบอกมันบอกว่า I am ก่อนก่อนที่จะมา generate ตรงนี้ครับ เราจะบอกว่า I am normal normal man <laughs> แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ I am normal ใส่แท็บใส่ n ให้มันซะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ backslash n แล้วก็ทำตรงนี้อีกทีนึงก๊อป แล้วก็วาง โอเคครับ จะลองรันดู เห็นไหมครับ I am normal บอกว่า after swap ก็จะเป็นอันนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราผ่าน double สมมุติเราผ่านเป็น int นะครับผม int มันก็จะเป็น I am normal เหมือนกัน ถ้าสมมุติผมอยากจะให้ int เนี่ยมันเป็น uh, specialization ไม่ใช้ ไอ template แบบ special ผมก็จะต้อง copy มา ผมก็จะสร้าง definition ของ special ทำยังไงครับ copy แล้วก็วางเห็นไหมครับ คล้ายๆกัน แล้วตรงนี้คุณก็ลบออกตรงนี้ออกซะ คุณก็จะได้keyword ของมัน C plus plus Standard บอกว่า ถ้าคุณต้องการจะสร้าง specialization ให้ template เนี่ย คุณก็ต้องทำแบบนี้นะครับผม ก็คือ template แล้วก็ open แล้วก็ close by uh, angle bracket ในตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไร แล้วอะไรที่เป็น t เนี่ยให้ substitute เป็น uh, special type ที่คุณต้องการทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็น int นะครับผม ในที่นี้ผมต้องการให้ int เป็น special ผมก็ copy เป็น int นะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกัน พอเราได้ตรงนี้ละ เราก็จะ copy มาตรงนี้นะครับผม แล้วจากนั้นผมก็ทำการ define มันซะ อยู่ตรงนี้นะครับ open แล้วก็ close bracket copy ตรงนี้มาเลยครับ ก็คือ อัลกอริทึมตรงนี้นะครับ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็วางแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เป็นตรงนี้แทนที่จะเป็น normal I am special แบบนี้นะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันยังเป็น t อยู่ ตรงนี้ก็คือ int นะครับผม อย่าลืมนะครับ แล้วถ้าผมรันตรงนี้ มันก็จะผิดนะครับ ลองดู <laughs> เพราะว่ามันมันไม่มี มันไม่มี i a นะครับ เห็นไหมครับ แล้วตัวนี้มันก็ไม่มี b โอเคครับ ดังนั้นเราก็จะต้องใส่ a แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น b ซะ เห็นไหมครับ ถ้าสมมติว่าคุณ copy ของ ถ้าคุณไม่ได้เตรียมชื่อให้ของ prototype คุณก็ต้องมาใส่ชื่อในที่นี้ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมชอบใส่ชื่อใน prototype นะครับผม โอเคครับ เราเราจะมาลองรันดูกันเลย เห็นไหมครับ I am special เพราะว่า เพราะว่าเราเป็น int ไง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นอ่า copy ตรงนี้มานะครับ ไม่ต้อง copy อะตรงนี้ สมมติว่าตรงนี้เราเป็น double แบบนี้นะครับ โอ้ my จะลองรันดู ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ I am normal ถ้าสมมติว่าผมจะ copy มาทั้งหมด copy ดีไหม ไม่ดี โอเคครับ ดีก็ดี เห็นไหมครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น int มันก็จะได้เป็น I am special เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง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  ไปแบบนี้ครับ ก็จะลองรันดู เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็น uh, I am normal แล้วตรงนี้ I am normal เพราะว่าตัวนี้มันเป็น x กับ y นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง โอเคครับผม ก็จะลองรันดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ เราก็จะได้ I am special แล้วก็ I am normal เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น int เนี่ย มันก็จะมาใช้ตรงนี้นะครับผม ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ คอนเซปต์คุณเข้าใจคอนเซปต์แล้วทุกอย่างก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายไปหมด เอาตัวอย่างสักอย่างไหม มันประมาณ หก นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างไปไว้วิดีโอหน้าแล้วกัน แล้ววิดีโอหน้าเราจะมาทำแบบ specialization ครับ เราจะไม่ใช้โค้ดของเก่าแล้วนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ